สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูการทำจิ้นส้มของเมืองแสนหวี รัฐฉาน ประเทศพม่านะคะ นุชอยู่ที่รัฐฉานนะคะ เป็นคนไทยใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นการห่อนะคะ การห่อด้วยใบตองนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าตองจิงนะคะ แล้วก็จะมีตอกนะคะ
ความโมโหก็ไล่กันเนาะ
ตอกก็คือจะเป็นทำมาจากไม้นะคะ แล้วก็ทำเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใช้กันนะคะ
ป้นหนึ่งขึ้นข้างในกันเนาะกินหวาน
นี่ก็จะเป็นจิ้นส้มนะคะก็จะมีหมูนะคะ
นั่นแหละมันใหม่น่ะเนาะ
แล้วก็มีข้าว แล้วก็มี หลายๆอย่างนะคะที่ปรุงทำให้อร่อยนะคะ
เฮากัดได้ก็
หนึ่งคืนก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนหน้าฝนนะคะ 2 คืนคือจะเปรี้ยวจัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการห่อนะคะ เขาจะทำเป็นลูกๆไว้แล้วนะคะ เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ เวลาใส่เข้าไปก็จะบีบนิดนึงให้มันแบนๆนะคะ แล้วก็ทำให้กลมๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการห่อสมัยก่อนนะคะ
เมื่อเร็วเปิ้นขายหอกะค่ะเมื่อเร็ว
ตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะคะ
ปากกลางขึ้นมาปากได้กันเนาะ
ที่นี่เขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะก็จะใช้ใบตองแบบนี้นะคะ
ไปเอียงก็กาเนาะ เขา
แล้วก็จะเก็บไว้
เนืองก็กาเขาก็กา
โดยที่ไม่ต้องใส่ในตู้เย็นนะคะ
อืม
ก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะ
ทำหรือเลยมาใส่ล้อกันเนาะ
จิ้นส้มแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเนื้อส้มนะคะ
อ๋อ
จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละจังหวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นจังหวัดแสนหวีจะห่อแบบนี้นะคะ
ใจบางตีมันเปิ้นก็ทำนาลีเฮ็ดใกล้กัน
จังหวัดลาเซียวนะคะส่วนมากเขาจะห่อใบตองนะคะจะไม่ใช้ตองจริงแบบนี้นะคะ
เปิ้นซื้อเปิ้นขายจอมกิ่งนะ ซื่อๆเออๆ
ตองจริงแบบนี้ไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาเรียกอะไรนะคะ นี่นะคะแต่ละห่อนะคะ
แต่ว่ามันก็ป้อเปิ้นฮู้ก็เปิ้นตึง
ห่อละ
เปิ้นตึงมาหาซื้อเอา
600 จัดเองนะคะ ประมาณ 6 บาทนะคะ ประมาณ 6 บาทนะคะ ที่นี่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โย่งไรคะลูก
ทุกคนก็จะทานกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ 1 ห่อ 2 ห่อสามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็มีแขกที่ไปๆมาๆก็จะมาเอาเป็นมัดไปเลยนะคะ 1 มัดนะคะ เขาเรียกว่า 1 ตุ้มนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 10 ห่อนะคะ ก็จะตก 6,000 จาดนะคะ 6,000 จาดก็ 60 บาทเองนะคะ เพราะว่าค่าเงินที่นี่อ่อนแรงมากนะคะ ถ้านุชว่างนะคะ จะมาทำคลิปให้ดูว่าค่าเงินอ่อนขนาดไหนนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพแพง
มันยาก
แล้วก็เงินเดือนของที่นี่ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ตั้งในกันเลย
ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็นุชจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าเงินเดือนที่นี่ได้เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ